สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะนานามารีนาจงเลิศเจษฎาวงศ์นะคะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Cooking Guru ค่ะใครที่ชอบกินชอบรับประทานอาหารต้องติดตามรายการของเราเลยค่ะเพราะคุณผู้ชมจะได้ไอเดียในการทำอาหารอย่างมากมายเราจะรังสรรค์เมนูเดิมๆให้กลายเป็นเมนูใหม่ไม่น่าเบื่อเพราะเราเป็นกูรูเรื่องการทำอาหารค่ะประเดิมเปิดครัววันนี้นะคะเข้าครัวด้วยเมนูง่ายๆอร่อยๆกินกันค่ะแต่จะเป็นเมนูอะไรนั้นไปฟัง chef ประจวบนิรังสรรค์กูรูของเรากันเลยค่ะ
อย่างเมนูอันนี้ตั้งใจก็จะทำมันม่วงเอามาทำเป็นโกเกตแล้วก็เอาชีสใส่เข้าไปข้างในก็เป็นเพิ่มรสชาติให้เหมือนกับเป็นเทน กัดเคี้ยวแล้วมันก็จะมียืดๆออกมาเมนูที่ทำวันนี้ถ้าถามว่าทำยากไหมก็ไม่ยากเดี๋ยวเราจะดูขั้นตอนนะก็คือเราก็หาวัตถุดิบมานะก็เอามันมามานึ่งนะคือให้สุกนุ่มเลยนะแล้วเราก็มาบี้ให้ละเอียดแล้วเราก็จะปรุงรสไปอันนี้แล้วแต่ว่าเรามีวัตถุดิบที่นอกเหนือจากที่ chef ทำแล้ววันนี้แล้วก็อาจจะหาอะไรเพิ่มเติมเราก็สามารถมาอะไรเพิ่มเติมได้ นะเราก็จะมาแค่มานวดมาบดให้เขาเซตเป็นลูกหรือเป็นก้อนได้ นะอันนั้นเราก็นำเสนอก็มาคลุกกับแป้งชุบไข่เกล็ดขนมปังทอดแต่วันนี้ chef เอาชีสเนี่ยใส่ลงไปเป็นไส้อีกครั้งหนึ่งก็ทำให้ดูมันมีของกินเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ
วันนี้เมนูของเรามีชื่อว่าอะไรคะ chef
โกเกตมันม่วงชีสครับ
ปกติแล้วโคเกตเนี่ยหรือโคแกตเนี่ยมันคือตัวมันฝรั่งใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่ใช่ใช้ใช้มันฝรั่งเป็นหลัก
แต่วันนี้ chef มาประยุกต์
เอาเป็นมันม่วง
เป็นมันม่วงอ่ะมาขั้นตอนการทำของ
ครับ
chef มีอะไรบ้างคะ
ก็อันนี้เราก็เพิ่มนะจากที่เราใช้มันเปล่าๆใช่ไหมนี้เราก็จะใส่ชีสลงไปและในส่วนที่ส่วนประกอบของชีสเนี่ยเราก็จะมีกุนเชียงด้วยนะแล้วก็ใส่เพื่อให้มันมีรสชาติเพิ่มเติมขึ้นมา
ขั้นตอนการทำเราต้องเริ่มจากอะไรคะ chef คะ
ก็หลังจากที่เรานึ่งมันม่วงเสร็จเรียบร้อยนะแล้วก็มาบี้ให้ละเอียดนะฮะโอเคแล้วก็จะใส่ลงไป ไอ้นี่ที่เราเพิ่มขึ้นมาก็จะมีชีสกับกุนเชียง
หลังจากใส่ชีสแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เมื่อสักครู่ chef บอกว่าต้องใส่กุนเชียง กุนเชียงหั่นเต๋าๆแบบนี้ค่ะ มาจากเจ้าห่อนี้เลยเป็นกุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะ อันนี้กุนเชียงตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเนื้อเยอะมันน้อย สูตรของที่บ้านเราไม่ใส่ดินประสิว ไม่ใส่ผงชูรส ที่สำคัญนะคะ หอมกลิ่นหมูย่างเมืองตรังมากๆเลยล่ะค่ะ มาหั่นเป็นเต๋าๆแบบนี้เลย หลายคนจะกังวลใจค่ะ chef เวลาทำเมนูอย่างเมนูที่ออกกึ่งกึ่งอาหารฝรั่งหน่อยแต่วันนี้เมนูของ
ครับ ฮะ
chef เป็นฟิวชั่นใช่ไหม
ใช่
แล้วนานาชอบเมนูนี้มากคุณผู้ชมเพราะว่า chef อะไม่ได้ปรุงรสอะไรวุ่นวายเลย chef ใช้เครื่องปรุงรสเป็นเครื่องผงปรุงรสอบหม้อดินตราโลโบค่ะเจ้าห่อเนี้ยใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะใช้สะดวกได้กลิ่นรสชาติของเมนูอบหม้อดินด้วยค่ะคุณผู้ชมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้ากลิ่นอบหม้อดินเนี่ยนอกเหนือจากกลิ่นหอมๆแล้วยังมีรสชาติความเค็มๆหวานๆมันพอดีมากๆแล้วก็เข้ากันกับของทอดได้เหมือนกันนะลองปรับสูตรไปลองใช้กันดูค่ะ สะดวกสบายมากๆเลย ได้ส่วนผสมแบบนี้เสร็จแล้วเราต้องมาปั้นเป็นก้อนๆใช่ไหมคะก่อนนำลงทอด
ครับ ครับผม
วิธีการปั้นของ chef วันนี้ก็มีเทคนิคด้วยอะเวลาปั้นเนี่ยอยากได้ชิ้นเท่าๆกันหนึ่งมือไม่เลอะสองลูกเท่ากันทุกลูกเลยลองใช้วิธี chef ดูนะคะเราเอาเจ้าสกู๊ปไอติมเนี่ยค่ะมาเป็นตัวสกู๊ปเพื่อกะปริมาณแล้วก็กดให้ชิ้นของเขาเป็นก้อนกลมๆขนาดเท่าๆกันค่ะ โครเกตวันนี้ถูกใจเด็กอ้วนแบบเราแน่นอนเพราะว่าข้างใน chef สอดไส้ชีสด้วยค่ะเราจะเอาเจ้ามอสซาเรลล่าก้อนๆเนี่ยนะคะมาหั่นเป็นเต๋าใหญ่เล็กตามต้องการเลยจับยัดเข้าไปนะคะสอดไส้เข้าไปในตัวโครเกตของเราค่ะแล้วก็กดแน่นๆสังเกตมือ chef ดีๆนะคะ chef กดแบบนี้ทำจนครบจำนวนค่ะจากนั้นเดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำมันสำหรับทอดกัน ก่อนที่ chef จะเอาโครเกตของ chef เนี่ยนะคะคลุกแป้งคลุกไข่แล้วก็คลุกเกล็ดขนมปังนานาเตรียมน้ำมันให้ chef ก่อนดีกว่าวันนี้เราจะต้องทอดน้ำมันเยอะๆหน่อยแล้วก็ต้องการของของเราให้กรอบนานๆเพราะฉะนั้นตัวเลือกน้ำมันที่เหมาะสมกับการทอดนานๆคือน้ำมันปาล์มค่ะวันนี้เลือกใช้เป็นน้ำมันปาล์มตรามรกตนะคะเขาทอดง่ายมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะควันน้อยแล้วก็อาหารของเราก็กรอบนานด้วยลองซื้อไปใช้กันดูนะ วันนี้นะคะเราจะคลุกแป้งแล้วก็คลุกเกล็ดขนมปังตัวเลือกของเราจะเป็นใครไม่ได้เลยค่ะแป้งประกอบอาหารตราโกกิค่ะข้อดีของเขาเนี่ยไม่ต้องผสมเองนะคะทำให้อาหารกรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมันค่ะส่วนเจ้านี่เกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิค่ะจะทำให้โครเก้ของคุณกรอบอร่อยน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะ
ครับตอนนี้เราก็มีเกล็ดขนมปังแล้วแป้งแล้วต่อไปเราก็จะเตรียมไข่
เอาเจ้ามันม่วงลงคลุกกับแป้งประกอบอาหารตราโกกิ จากนั้นนะคะใส่ลงไปในไข่ไก่ค่ะ โอ้โห เหลืองทองสวยน่ากินมากเลยอะโคเก้มันม่วงชีสนะ กัดเข้าไปเสร็จปุ๊บข้างในมีชีสเยิ้มๆนะโห น่ากินมากๆ หลังจากได้เรียบร้อย chef รับประทานคู่กับมายองเนสใช่ไหมคะเป็น
ครับ
dill มายองเนส
ดิวกับพริกหวานตกแต่งสีเล็กน้อย
อืมเลือกกินกับมายองเนสหรือสลัดครีมหรือซอสมะเขือเทศก็ได้นะคะ อีกหนึ่งไอเดียเนาะคุณผู้ชมทำเสร็จปุ๊บเนี่ยแช่แข็งไว้ก่อนก็ได้ค่ะจะทานเมื่อไหร่ก็เอาออกมาทอด
กับมาตกแต่งด้วยพาสเล่
ได้ค่ะ เขียวๆเนาะเหมือนพวกเรากินผักเยอะ
โอเคเสร็จแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะกับเมนูโคเก้มันม่วงชีสของ chef ประจวบนะคะคุณผู้ชมสามารถทำกินได้ทั้งครอบครัวเลยนะลองเอาสูตรของ chef ไปทำทานกันดูค่ะ
ถ้าพูดถึงเบเกอรี่นะครับที่เป็นที่นิยมนะครับแล้วก็หากินง่ายนะครับก็คงหนีไม่พ้นคำตอบว่าคุกกี้นั่นเองแหละครับ วันนี้นะครับครอบครัวของเรานะครับก็มีคุกกี้ตัวใหม่มาฝากกันครับคุณผู้ชมครับใครนะฮะที่เป็นสายคุกกี้นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับเพราะว่าคุกกี้นะครับมีทั้งสี่รสเลยแล้วก็เป็นสูตรพิเศษของอาจารย์ยิ่งศักดิ์และครอบครัวนะครับรับประกันความอร่อยแน่นอนละครับ ตัวที่หนึ่งเลยนะครับก็คือคุกกี้ชาไทยนะครับ ตัวต่อมานะครับคุกกี้ชาเขียวนะครับ
อันต่อไปเป็นคุกกี้กาแฟค่ะ สุดท้ายนะคะคุกกี้ช็อกโกแลตค่ะ คุกกี้ทั้งสี่รสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุกกี้กาแฟ คุกกี้ชาไทย คุกกี้ชาเขียว และคุกกี้ช็อกโกแลตนะคะ เมื่อทานเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้รับสิ่งแรกเลยคือความรู้สึกของหอมเนยมากๆ เพราะว่าคุกกี้เราใช้เนยสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญนะคะ ได้เนื้อสัมผัสของผลไม้อบแห้งตามต้นตำรับฟรุตตามิน่าเลย ไม่ว่าจะเป็นขนมอะไรก็ตามที่ออกจากฟรุตตามิน่าเนี่ยนะ มีส่วนผสมของผลไม้ค่ะ เพราะฉะนั้นคุกกี้ของเราเนี่ยหอมเนย มีผลไม้อบแห้งที่สำคัญกรอบอร่อยลงตัวสุดๆค่ะ ซึ่งผลไม้อบแห้งที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์คัดสรรอย่างดีนะคะ เหมาะมากๆกับคุกกี้ในแต่ละรสค่ะ ลองมาทายกันไหมคุณผู้ชมว่าคุกกี้แต่ละรสน่ะเราใช้ผลไม้อะไรกันบ้าง
ตัวที่หนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชมก็คือคุกกี้ชาไทยนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นชาไทยรสเข้มๆเลยนะครับตัดกับความเปรี้ยวหวานของตัวเนื้อส้มนะครับบอกได้เลยว่าลงตัวจริงๆครับผมตัวต่อมานะครับคุกกี้ชาเขียวนะครับเป็นชาเขียวมะลิอย่างดีเลยนะครับใครที่ชอบชาเขียวมะลิแบบสดชื่นสดชื่นเนี่ยแนะนำอันนี้เลยโดยผลไม้ที่ใส่ลงไปก็จะเป็นแครนเบอรี่นะครับดังนั้นเปรี้ยวหวานลงตัวหอมมากๆครับ
อันต่อไปเป็นคุกกี้กาแฟค่ะ กาแฟคั่วพิเศษนะคะ อบกับข้าวโอ๊ตแล้วก็ลูกเกดเหลืองค่ะ โอ้โห กาแฟข้าวโอ๊ตแล้วก็ลูกเกดเนี่ยเป็นส่วนผสมที่ละมุนลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ คุกกี้ช็อกโกแลตค่ะ จากโกโก้เกรดพรีเมียมเลยนะ และสับปะรดอบแห้งค่ะ รสชาติกลมกล่อมมากๆ
ต้องบอกเลยนะครับคุณผู้ชมว่าคุกกี้ทั้งสี่รสแบบนี้นะครับอบใหม่ๆกรอบอร่อยนะครับกินได้เพลินๆเลยนะฮะหนึ่งกล่องแบบนี้นะครับคุณผู้ชมบรรจุทั้งหมดสิบห้าชิ้นครับนี่แล้วแต่ละชิ้นเขาแพ็กเกจจิ้งอย่างดีไม่ติดกันสามารถหยิบมากินทีละชิ้นก็ได้นะครับนี่หนึ่งกล่องแบบนี้นะครับเพียงแค่ห้าร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับที่สำคัญวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์มีโปรโมชั่นพิเศษมาให้ด้วยนะครับซื้อสองแถมหนึ่งนะครับเพียงแค่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับได้ถึงสามกล่องแบบนี้เลยนะครับที่สำคัญส่งฟรีทั่วไทยด้วยนะครับ
หลายคนมองว่า โอ้โห ซื้อไปสามกล่องฉันจะกินยังไงทัน อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเจ้าคุกกี้เนี่ยนะคะ สามารถเก็บในอุณหภูมิห้องเนี่ยได้นานหนึ่งเดือนสบายๆเลย แต่ถ้าอยากเก็บนานกว่านั้นแนะนำให้เอาเข้าช่องแข็งเลยค่ะคุณผู้ชม ด้วยความที่คุกกี้ที่บ้านเราเนี่ยนะทำแบ่งเป็นแพ็คๆแบบนี้แล้ว จะทานเมื่อไหร่ก็หยิบออกมาหนึ่งชิ้นแบบนี้รับประทานง่ายมากๆค่ะ คุกกี้สูตรอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะ กัดตรงไหนก็เจอกับผลไม้แน่นๆ กินคู่กับเครื่องดื่มอะไรก็เข้ากันมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่หนึ่งกล่องแบบนี้นะครับเพียงแค่ห้าร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับซื้อสองแถมหนึ่งนะครับเพียงแค่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับได้ถึงสามกล่องแบบนี้เลยนะครับส่งฟรีทั่วไทยด้วยนะครับ
สนใจสั่งซื้อคุกกี้ทั้งสี่รสชาตินี้นะคะ สามารถโทรติดต่อได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก ห้า แปด เก้า หก แปด ค่ะ หรือสั่งได้จากทุกแพลตฟอร์มที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ที่สำคัญส่งฟรีทั่วประเทศนะจ๊ะ
วันนี้นะครับ Cooking Guru ก็หมดเวลาลงไปแล้วนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการ Cooking Guru ย้อนหลังได้นะครับ เข้าไปชมสูตรอาหารมากมายเลยนะครับ ทั้งคาวและหวานเลยนะครับ เพียงแค่พิมพ์คำว่ายิ่งศักดิ์ฟู้ดนะครับ ทั้ง Facebook TikTok YouTube แล้วก็ Instagram นะครับ เข้าไปแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะครับ